นี้ก็จะเป็นหมอดูในด้านรถ ที่เขาเคยพูดไว้และเขียนในตาม Facebook ของเขา
อ่า
แล้วมันดัน เป็นในที่เขาคิดไว้หมดเลยใช่ไหม
อาจจะเร็วกว่าที่คิดด้วย
อาจจะมาเร็วกว่าที่คิดด้วยตอนนั้นก็เขาอาจจะเขียนไปแต่สุดท้ายคือมันมาเร็วจริงๆ
จริง
สวัสดีค่ะอยู่กับแจมนะคะวันนี้ก็แขกรับเชิญนะหน้าเก่าหน้าเดิมพี่แถม TKF นะคะหรือปะปานั่นเองวันนี้เนี่ยคลิปนี้นะคะเราจะไม่ได้มารีวิวอะไรกันเนาะปาเนาะเราจะพามาดูกันกับสิ่งที่ป๊าเคยพูดไว้ตั้งแต่สมัยรถ EV เนี่ยมันยังไม่ฮิตจนตอนนี้เนี่ยเขาต้องใช้คำว่าโคตรฮิตเลย
ใช่ก็
เนาะ
ย้อนหลังกลับไปตอนเมื่อ3ปี
2-3 ปีที่แล้ว
ตอนที่เราได้เทสลามาใหม่ๆ
นี่เป็นคลิปนี้เลยนะคะป๊าคิดยังไงกับการที่ตอนนี้รถไฟฟ้าเนี่ยอาจจะเข้ามาแทนที่รถต่างๆในปัจจุบันในประเทศไทย
มันคือเทรนด์ คือจริงๆเนี่ยมันคือสิ่งที่กำลังจะมาถึงในอนาคตมันมาแน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้คือการเตรียมความพร้อมที่จะก้าวไปสู่ในอนาคตอันใกล้เชื่อเลยว่าภายในระยะเวลาเพียง 2-3 ปีข้างหน้าเนี่ยมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลง
2 ปีพอดีค่ะ
ก็ตอนนั้นเนี่ยก็ หลังจากที่ตอนที่เราได้ลองขับรถเทสลาดูแล้วเนี่ย เราก็จะรู้สึกว่าตอนนั้นก็จะมีบอกว่ารถน้ำมันน่าจะ
น่าจะ drop ลงเรื่อยๆ
drop ลงเรื่อยๆคือความนิยมเนี่ยกระแสเนี่ยน่าจะต้องลดลงแน่นอนเลยภายในระยะเวลา 5-10 ปีแต่นี่เวลาแค่2ปีเองนะ
ก็ตอนนี้แค่2
ถูกไหม
ปีก็บอกเลยว่าตอนนี้มาแรงแซงโค้งเยอะมาก
ใช่ก็คือตอนนั้นก็จะมีคนที่อาจจะไม่ค่อยเชื่อหรือไม่เห็นด้วย
และไม่เปิดรับ
นะฮะแต่ตอนนี้เนี่ยการเวลาเพียงแค่2ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นอะไรที่พิสูจน์แล้วนะซึ่งจากตรงนี้มันก็มีองค์ประกอบหลายๆอย่างที่เปลี่ยนไปเราต้องยอมรับด้วยก็คือจากปัจจัยราคาน้ำมันจาก
ความพร้อมต่างๆ
ใช่จากสิ่งองค์ประกอบเกี่ยวกับพวก Facility ในการใช้งานรถ EV นะครับไม่ว่าจะเป็นชาร์จ
ใช่
นะการชาร์จที่มันเร็วขึ้นอะไรขึ้น คือสมัยก่อนเนี่ยเราจะมีแค่
AC
AC
ที่ป๊าเคยพูดไปว่าสมัยก่อนเนี่ยรถ EV เขาก็มีข้อดีในเรื่องสมรรถนะเขาอาจจะไปได้เร็วไปได้ไกลตอบสนองได้ดีกว่ารถน้ำมันแต่ข้อเสียตอนนั้นที่ป๊าพูดเนี่ยก็คือในเรื่องของตัวสถานีชาร์จก็อาจจะเป็นข้อเสียหลักในตอนนั้นที่อาจจะไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่
คือองค์ประกอบในการใช้งาน
ใช่แต่พอตอนนี้ก็อย่างที่บอกไปสมัยก่อนแจมก็เคยอัดคลิปว่ามันมีสถานีแต่สุดท้ายมันก็ใช้ไม่ได้แต่ตอนนี้เนี่ยสะดวกสบายมากไม่ว่าจะอยู่ในต่างจังหวัดเดินทางไกลจากกรุงเทพไปขึ้นเหนือล่องใต้ก็คือครบ
คือสมัยก่อนเนี่ยเราอาจจะต้องพึ่งการชาร์จที่บ้านอย่างเดียวจะกลับมาตอนเย็นชาร์จเช้า เราก็ใช้งานมันถูกไหมแต่เดี๋ยวนี้เราสามารถจะออกไปข้างนอกชาร์จซึ่ง DC ชาร์จเนี่ยปกติแล้วเนี่ยจาก0ถึง80เนี่ยใช้เวลาเพียงแค่1ชั่วโมง แต่ในความเป็นจริงเนี่ยในการใช้งานจริงๆเราไม่ได้รอถึง 0% เราถึงไปชาร์จใช่ไหม เราก็จะ 3-40% เราก็ชาร์จละ
อืม
ซึ่งมันก็เอเวอเรสจริงๆมันอยู่แค่ประมาณครึ่งชั่วโมงเอง
ถูกต้อง
นะ
เหมือนอย่างที่บอกไปนะคะว่าตอนนี้อย่างแจมเนี่ยก็ป๊าป๊าเขาก็จะรู้ดีว่าเราแจมเข้าเมืองบ่อย แจมเนี่ยก็ได้ไปใช้บริการของ Supercharge ตั้งแต่ก่อนยังไม่เสียตังค์
คอนเทนต์มีได้ทุกที่ จะกลับกระทุ่มแบนสมุทรสาครแบตรถเหลือ 45 กิโล กับกระทุ่มแบน 60 โลค่ะ ก็ นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ Tesla Supercharge Central World ค่ะ ตอนนี้นะคะใช้เวลานั่งเนี่ยไม่ถึง 10 นาที ตอนแรกเนี่ยมาอยู่ตรงนี้เนี่ยมีแบตประมาณ 40 เหลือประมาณ 40 กิโลได้ค่ะ ตอนนี้นั่งมาแล้วนะคะ ประมาณ 15 นาทีไม่มีทางเกินแน่นอนค่ะ 15 นาทีดูตอนนี้นะคะ นี่ค่ะ หลังจากนั่งมาประมาณ 15 นาทีนะคะ จาก 40 กิโลตอนนี้มาเป็น 140 กว่ากิโลแล้วนะคะ ก็กลับบ้านพอแล้วค่ะ
ซึ่งอย่างตอนนี้ Supercharge พอเทสลาเข้ามาเปิดปุ๊บ มันก็เริ่มทำให้ Supercharge เนี่ยมีคนใช้งานมากขึ้นพอเขาเข้าที่ในระดับหนึ่งก็ต้องตามสภาพค่ะ
ใช่
ไม่มีอะไรฟรีบนโลกนี้แน่นอน
ใช่เสร็จปุ๊บเนี่ยตอนนี้เนี่ยเราจะสังเกตง่ายๆว่า ยอดขายรถยนต์ น้ำมันแทบจะทุกยี่ห้อเนี่ยมัน drop ลง แล้วด้วยอีกประเด็นหนึ่งที่เป็นข้อสำคัญก็คือสมัยเราซื้อเทสลาเนี่ยเราซื้อคันหนึ่งเกือบ4 ล้านนะ
หรือว่าบางท่านเนี่ยตั้งแต่สมัยโมเดล Y ออกแรกๆ
เห็นไหม
ก็มี 4 ล้านปลายนะคะ
เสร็จปุ๊บเนี่ยณปัจจุบันเนี่ย
2 ล้าน
เทสลา ใช่ไหมลงมาเหลืออย่างตัวเริ่มต้นเนี่ย
2 ล้าน 5ตัวเริ่มต้นล้านห้าละกันล้านหก
1.6 ล้านเห็นไหมมันก็ทำให้จับต้องง่ายขึ้นอะไรมากขึ้น ซึ่งองค์ประกอบหลายๆอย่างอย่างเงี้ย มันทำให้
มันทำให้คนสนใจมากขึ้น คนเปิดใจมากขึ้น
ใช่
ด้วยความที่
ใช่
Facility เขาดีขึ้น ราคาเขาจับต้องได้ง่ายขึ้น เข้าถึงได้ทุกกลุ่มลูกค้าละกัน
เอาสมัยก่อนเนี่ยเราตอนที่เราซื้อตอนนั้นเนี่ยรถเราคันนึงเกือบ4 ล้าน
ใช่ค่ะ
เราก็จะเปรียบเทียบกับรถที่มีราคาใกล้เคียงกันก็อย่างพวกเบนซ์ BM ที่มีราคาสูงไล่ๆกันถูกไหม
ใช่ ใช่ ใช่
แต่ณวันนี้เนี่ย จากราคาณปัจจุบันเนี่ยมันลงมา ไล่ๆกับรถญี่ปุ่นขนาดใหญ่แล้วนะพวก Camry Accord เห็นไหมซึ่งมันทำให้ กลุ่มคนเนี่ย
เยอะขึ้น
ใช่กลุ่มผู้ใช้เนี่ยมันเปิดกว้างมากขึ้น
แล้วเมื่อก่อนเนี่ยทางเลือกเขาก็น้อยเนาะเพราะตอนแรกเรานึกว่าบางทีมันเป็นแค่เทรนด์หรือเปล่าที่แบบโอเคเทสลาก็คือเทสลาเทสลาก็คือ EV อาจจะมี MG ที่เขาทำของเขามาอยู่สักพักอยู่แล้วแต่อาจจะมี Good Cat ที่เป็นสิ่งแปลกใหม่เข้ามาตอนนั้นแรกๆ แต่ตอนนี้เนี่ยมันยิ่งกว่า
ใช่ มันเข้ามา
แค่เทรนด์อีกตอนนี้
มันมีในระดับราคาล้านกว่าบาทเนี่ยมันมีตัวเลือกให้คุณเลือกตั้งหลายตัวเนี่ยหลายยี่ห้อ
ไม่ถึงล้านมันก็ยังมีเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้นะคะก็อย่างที่ป้าเขาเคยพูดไปเมื่อ2ปี3ปีที่แล้วว่า
ใช่
มันเหมือนจะเป็นเทรนด์แต่ตอนนี้มันไม่ใช่เทรนด์แล้วค่ะมันคือชีวิตจริงแล้วตอนนี้
ใช่ มันคือความจริงแล้วเรื่องตอนนี้เนี่ยต้องยอมรับอยู่อย่างว่ารถน้ำมันเนี่ยถูกรถ EV เนี่ยมันลุกคืบกินส่วนแบ่งการตลาดไปมากขึ้นและ ใช้เวลารวดเร็วขึ้น
แล้วป้าคิดยังไงกับเจ้ารถค่ายใหม่ตอนนี้ที่เป็นหน้าใหม่มากๆเลยที่เข้ามาในเมืองไทยตั้งแต่ช่วงต้นปีเนี่ยจนถึงตอนนี้กำลังจะปลายปีแล้ว
คือตอนนี้เนี่ยป้าว่ามันอยู่ที่ว่าณวันนี้อย่าลืมว่ามันยังมีอีกหลายค่ายที่กำลังจะเข้ามาวันนี้เนี่ยขายนี้คุณขายได้ ตัวเลขจริงไหมจริง แต่มันก็ไม่ได้มีอะไรเป็นเครื่องยืนยันว่าเดือนหน้าคุณจะขายได้อย่างเดือนนี้
เพราะคู่แข่งคุณเข้ามาเรื่อยๆแล้วใหม่
เพราะเมื่อไหร่ที่สินค้าใหม่ออกมาแล้วมัน โดนใจผู้ซื้อ ตัวเลขมันก็พร้อมที่จะเทไปที่ขายรถนั้นๆได้อยู่ตลอดเวลา
เพราะฉะนั้นแสดงว่าตอนนี้จริงๆแล้วถ้าจากที่หนูคิดมาเนี่ยกลุ่มลูกค้าที่จะซื้อรถไฟฟ้าหรือรถ EV เนี่ย ค่อนข้างเปลี่ยนใจง่ายโลเลง่ายหรือเปล่า
คือไม่เชิง เพราะว่ามันอยู่ที่ว่าตอนนี้เนี่ยมันเป็นจังหวะที่ดีของผู้บริโภคซึ่งมีการแข่งขัน ทั้งในด้านของตัว
คือเขามีให้เลือกเยอะ
ใช่ทั้งในด้านของตัว Product เองก็ดีและราคาจำหน่ายก็ดี
และป้าคิดยังไงกับการที่อยู่ดีๆตอนนี้สมมติแบรนด์นี้ออกมาปุ๊บโอ้คนแห่กันพูดถึงอีกสักไม่กี่เดือนอีกอันนี้ออกมาเป็นสเปคคล้ายๆกันราคาอยู่ในเรนจ์เดียวกันคนก็ไปแห่ตรงนี้อีกอันมาคนก็ไปแห่เหมือนคนเขาแห่แบบไปเรื่อยอะไรเงี้ย
ก็นั่นไงมันก็กลับมาอย่างที่ป้าบอกกันเมื่อกี้ไงก็คือว่าวันนี้เนี่ยคุณขายได้สมมติเดือนเนี่ยคุณขายได้ตัวเลขยอดขายค่อนข้างดีเลย แต่เดือนหน้าเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรเป็นเครื่องการันตีให้กับเราเลยนะว่าเดือนหน้าคุณจะขายได้อย่างนี้อีก เพราะทันทีที่เมื่อไหร่ที่มันมีขายอื่น ที่ออก product ออกมาแล้วมันโดนใจ
น่าสนใจ
ลูกค้าก็พร้อมที่จะย้าย นะกำลังซื้อมันจะพร้อมจะย้ายไปทันที
โอ้มันต่างกับตอนรถน้ำมันไหม
ค่อนข้างต่างนะอย่างตอนรถน้ำมันเนี่ยในรถแต่ละรุ่นที่เปิดตัวมาใหม่ๆเนี่ยปีแรกเนี่ยจะไม่ค่อย ถ้าติดตลาด หรือได้รับความนิยมก็จะได้รับความนิยมเป็นปีเลยนะอย่างน้อยปี2ปีแรกเนี่ยคุณขายสบายๆเลย
ตอนสมัยรถน้ำมันเนาะแต่พอรถไฟฟ้านี่คุณสามารถตกแรงได้ภายใน1เดือนก็เป็นได้
ใช่ ใช่เดือนนี้คุณขายได้อาจจะได้ตัวเลขที่ดีแต่เดือนหน้าก็ไม่จำเป็นว่าคุณอาจจะไม่ใช่เสมอไปว่าคุณจะได้ตัวเลขเหมือนกับเดือนที่แล้ว
แล้วสำหรับป้าตอนนี้ ป้ายังชอบรถไฟฟ้าหรือยังชอบรถน้ำมันอยู่ไหม
ก็ยังชอบเพียงแต่ว่าพอเราใช้ไปได้สักพักหนึ่งเนี่ยสักจุดหนึ่งเนี่ยถามว่าตัวประสิทธิภาพตัวรถเขาเนี่ยมันดีกว่ารถน้ำมันแน่นอนผมอันนี้ไม่เถียงเลย แต่เพียงแต่ว่าพอถึงจุดหนึ่งปุ๊บเราจะรู้สึกว่าอันนี้คือความรู้สึกส่วนตัว มันจืดชืดแค่คุณเหยียบคันเร่งอะไรมันไม่มีการตอบสนองคุณเปลี่ยนเกียร์อะไรพวกนี้มันไม่มีเลย
คือขับรถเนี่ยมันเนิบไปมันจะต้องแบบเปลี่ยนเกียร์บ้างมองเกียร์มองนู่นมองนี่มองนู่น
คือคุณต้องมีปฏิสัมพันธ์กับเขาบ้าง
ได้จับได้เจ็บได้เปลี่ยนบ้าง
เราได้รู้สึกเราได้สัมผัสกับความรู้สึกอะไรหลายๆอย่างที่มันมาจากรถที่บางทีมันอธิบายลำบาก
นั่นอย่างนี้หนูขอข้อดีสัก3ข้อสำหรับรถไฟฟ้าในมุมมองของป้าที่ป้าชอบแล้วกัน
อันดับแรกเลยก็คือเรื่องสมรรถนะของเขาอันนี้แน่นอนแล้ว
บางคนอาจจะอันดับแรกนี่ประหยัดนะคะแต่สำหรับคุณพี่เขานี่อันดับแรกนี่สมรรถนะเนื่องจากว่าเรามี Tesla Performance
ในคิดง่ายๆเลยนะก็คือ ในรถระดับราคาเดียวกันเนี่ย คุณจะหารถที่มันมีสมรรถนะ เท่ากับรถ EV เนี่ยรถน้ำมันเนี่ยมันแทบจะไม่มีเลยนะ
ถูกต้อง
อันนี้หนึ่งละ
2
สองก็คือเรื่องค่าใช้จ่ายในการใช้งาน ก็คือค่าน้ำมันค่าพลังงาน ซึ่งเราก็จะตายถูกไปเยอะเลย
ถูกต้อง
อย่างรถน้ำมันเนี่ยเราก็จะตก
เต็มถัง 2,000 อ่ะ
ค่าใช้จ่ายก็อยู่ประมาณสัก2 บาทถึง2.50 บาทต่อกิโลเมตร ในขณะที่รถ EV ก็จะเหลือแค่ประมาณสัก50 สตางค์
เหรอโอ้โห
ถูกไหม และอย่างสุดท้ายก็คือเรื่องการบำรุงรักษา ดูอย่างเทสลาเราเนี่ยเราใช้มาก็รวมประมาณ2 ปีกว่าแล้ว
เปลี่ยนแค่กรองแอร์
ก็คือแม้แต่น้ำมันเครื่องเราก็ยังไม่ต้องไปทำอะไรเขาใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ
ซึ่งมันก็ทำให้เราประหยัดค่าใช้จ่าย
ประหยัดค่าใช้จ่ายประหยัดเวลาบางคนเนาะเขาก็ไม่ได้มีเวลามานั่งเข้าศูนย์ service บ่อยๆ
เราลองคิดง่ายๆกันอย่างลองค่าน้ำมันเนี่ย สมมุติเราประหยัดกิโลละ2 บาทไหม100,000 กิโลก็200,000 บาท สมมุติรถคันนี้คุณใช้ตกปีละ 20,000 กิโลเมตร คุณใช้5 ปีเป็นเงิน 100,000 ถูกไหมเป็นระยะทาง 100,000 กิโลเมตรคูณด้วย2 บาท ก็ 200,000 แล้วนะ นี่ยังไม่รวมกับค่า maintenance อย่างอื่น
ค่าเปลี่ยนถ่ายของเหลวต่างๆในรถ
ใช่
น้ำมัน
ใช่
โอ้โหเพราะฉะนั้นนะคะก็อันนี้ก็จะเป็นหมอดูในด้านรถ ที่เขาเคยพูดไว้และเขียนในตาม Facebook ของเขาแล้วมันดัน เป็นในที่เขาคิดไว้หมดเลยใช่ไหม
อาจจะเร็วกว่าที่คิดด้วย
อาจจะมาเร็วกว่าที่คิดด้วยตอนนั้นก็เขาอาจจะเขียนไปแต่สุดท้ายคือมันมาเร็วจริงๆเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็โลกของเรามันเปลี่ยนไปเยอะ
จริง คือต้องยอมรับว่าความเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นรถน้ำมันก็เตรียมตัวไว้ คุณก็จะถึงนับมันเหมือนกับการนับถอยหลังแล้ว
อ่ะนั้นงี้อันสุดท้าย รถคันใหม่ของป๊าเนี่ย Ferrari 296 GTB อันนี้เนี่ยก็เป็นน้ำมันกึ่งไฮบริดเนอะ
เป็นไฮบริดไง
ป๊ารู้สึกยังไง
คือ มันได้ทั้งสองระบบไง
กับการที่รถค่ายใหญ่ๆ High Performance อย่าง Ferrari หรือพวก Lamborghini เนี่ย Aston Martin Maserati เนี่ยเขาเริ่มมามองในด้านเกี่ยวกับไฟฟ้ามากขึ้น
คือมันเป็นพัฒนาการอีกขั้นหนึ่งสำหรับรถยนต์ เมื่อก่อนเรามีเครื่องยนต์เดิมๆธรรมดาคือเครื่องยนต์ NA แล้วเราก็มาเป็นเครื่องยนต์ที่มีระบบอัดอากาศหรือจำพวกเทอร์โบหรือ supercharge เป็นตัวเสริมขึ้นมาณวันนี้เนี่ยมันมาถึงจุดอาจจะมาถึงยอดของการพัฒนาเครื่องยนต์ เราลองคิดง่ายๆวันนี้เนี่ยเครื่องยนต์เนี่ยในขนาดแค่ 3,000 อย่างเจ้า 296 เนี่ย เครื่องยนต์ขนาด V6 3,000 ซีซีเนี่ย เฉพาะตัวเครื่องยนต์อย่างเดียวเนี่ยเขารีดแรงม้ามาได้ถึง 665 ซึ่งสมัยก่อนเราต้องใช้เครื่องขนาดไหนอะ ถึงจะผลิตแรงม้าออกมาได้ขนาดนี้
แต่ตอนนี้มันแค่นี้เอง
ซึ่งแสดงว่าเครื่องยนต์มันพัฒนาไปถึงจุดที่แบบ แทบจะสูงสุดแล้ว
อืม
แล้วบวกกันด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าลงมาด้วย มันทำให้มันมีพละกำลังรวมมาเป็น 830 นะ
อ่า
มันคือช่วงสุดท้ายแล้วไงก่อนที่มันจะกลายไปเป็นไฮบริดอย่างเต็มตัวแล้วไง
ก็ยังไงนะคะ ก็คลิปนี้เนี่ยก็หวังว่าพี่ๆหลายๆคนเนี่ยอาจจะชอบนะคะว่าเราได้มาคุยกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับเรียกว่าวิวัฒนาการของการใช้งานรถยนต์ในประเทศไทยเราเนาะว่าคนเราตอนนี้เปลี่ยน
ใช่
การใช้งาน
ของโลกมากกว่า
ของโลกเลยก็ว่าได้
ใช่มันโลกเรากำลังเปลี่ยน มันกำลังเปลี่ยนเข้าไปสู่ generation ใหม่ของยานพาหนะแล้ว
เพราะฉะนั้นนะคะถ้าใครเนี่ยอยากได้ความรู้เรื่องอื่นๆเกี่ยวกับยานยนต์การเปรียบเทียบเนาะกับสมัยก่อนกับสมัยนี้ว่าเป็นยังไงต่างยังไงเกี่ยวกับด้านยานยนต์เนี่ยคอมเมนต์กันที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะเดี๋ยวแขกรับเชิญคนนี้ขาประจำก็จะพามาคุยกันอีกแต่ว่า มันมีพี่ๆหลายๆคนเนี่ยอยากรู้เรื่องเจ้ารถเฟอร์รารี่ของป๊ามากกว่าที่หนูรีวิวเดี๋ยววันไหนพาชมไหมว่าชอบอะไรในรถคันนี้แบบเจาะลึกเต็มๆก็ติดตามกันได้ในคลิปหน้ายังไงคลิปนี้นะคะแจมดับป๊าต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
มาได้ สวัสดีครับ
เจอกันได้ในคลิปหน้าชอบคลิปแบบไหนคอมเมนต์กันที่ด้านล่างนี้ได้เลย